แฟนผู้ฟังตีวงล้อมหยับเข้ามาจำไว้เนี่ย ทิพวรรณรุ่งนครขอฝากพ่อฝากแม่ตีต่างเป็นลูกเต้าไปบ้านซอยงาน
ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุขูทุกคนที่กำลังรับชมรับฟังครูน้อยแฟมิลี่อยู่ในขณะนี้นะครับมื้อนี้ครูน้อยถือว่า สิ่งที่ครูน้อยฝันไว้ตามหาไว้ ตะดนตะนาน ปัจจิพ่อละพ่อง่ายง่ายพี่น้องครับแฟนครับครูน้อยแฟมิลี่นะครับ หลายๆท่านนะครับได้ทักทาย ขอความมาทางขอความครูน้อยว่า อยากให้พ่อครูน้อยนี่นำหาหมอลำท่านหนึ่งในตำนานหมอลำเมืองขอนแก่น นะครับ พ่อแล้วพี่น้อง ครูน้อยใช้เวลาหาเป็นปี <laughs> ปีหนึ่งก็คักนะครับหลังจากสืบทราบว่าแม่เรา อยู่ทางปักใต้เพิ่นนะหนีจากทางขอนแก่นไปอยู่ปักใต้โอ้ยเบิดวาสนาแล้วเด้อบ่คือว่าปักใต้นี่กับครูน้อยคือสิบ่ได้พ้อกันดอกชาตินี้ว่าซั่นอยู่บ่อยู่พี่น้องเอ้ยจะแม่นถือว่าเป็นโชควาสนา แม่เราติดต่อเขามานะครับผ่านหมอลำชมพู่เขามาหาเลยได้พ้อกันนะครับมื้อนี้ผมอยู่กับคุณแม่ทิพวรรณรุ่งนครคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้า ที่แม่ก็ยังผู้ดีคือเก่าเป็นสมเป็นนางเอกหมอลำอยู่คือเก่าเนาะโทษนะแม่ตอนนี้อายุเท่าไหร่
หกสิบสามปีย่างหกสิบสี่ค่ะ
หกสิบสามย่างหกสิบสี่ ป้าก็ยังเต็งเต็งตึงตึงอยู่เนาะ
<laughs> อ้วนขึ้นมันก็เลยเป็น
<laughs> อ้วนคือโอ้อย่าว่าอ้วน อย่าว่าอ้วนเฮาเป็นคนเต็งตึง <laughs> คุณแม่โดยกำเนิดเราเป็นคน ขอนแก่นหรือเป็นคนทางบุรีรัมย์
โอ้ เป็นคนบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์ อยู่บ้านนี่อย่างไร
บ้านหนองนกคู แต่ก่อนนี่ขึ้นบ้านหนองนกคู ตำบลหนองแวง อำเภอพุทไธสงค่ะ แต่ก่อน
อืมซุมื้อนี่
เดี๋ยวนี้เพิ่นเลยมาขึ้นตำบลหนองแวงอยู่ แต่ว่าเป็นบ้านใหม่ชัยพจน์
ฝากทางทางพี่ติ
ค่ะ
โอ้ย อันอันทางนั้นผมเคยขี่รถไปเนาะจากหนองสองห้องลัดไปเนาะอันซีกทั้งหนึ่งเป็นหนองสองห้องซีกทั้งหนึ่งเป็น บ้านใหม่ติ
บ้านใหม่ชัยพจน์
หนทางภาคกลางผมละงงเลย
ค่ะ <laughs>
<laughs> บ้านหนึ่งป้ายหมู่บ้านในทางซ้ายบ้านหนึ่งป้ายหมู่บ้านทางขวาแต่คนละจังหวัด
อ่า
โอ้เอาอีแม่ ชีวิตจังไหนจังได๋มาอยู่กับวงการหมอลำ เริ่มต้นอีหลีแล้วนี่
อยากลำเนาะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อยากลำอายุสิบห้าปี
อืม
อยาก อยากเป็นหมอลำออนซอน ตั้งแต่กี้
อืม
พี่วี่เลาไปลำเป็นนางเอกคณะสงวนศักดิ์
เพวี่นี่หมายถึงแม่วี่ที่ลำปัตตาจาราแม่นบ่
จ้าจ้า
อืม
ออนซอนเพิ่นลำปัตตาจาราโอ้ยมักแฮงคันเพิ่นลำบัดใดนี่ยามมื้อคืนเพิ่นเปิดเปิดลำตั้งแต่กี้มันบ่ทันได้มีคลิปมีเคิบคือซุมื้อนี่เนาะ
อืม
ฟังหมอลำอัน
สองทุ่มแต่ฟังกรมประชาสัมพันธ์ติสมัยแต่กี้แม่นบ่อืม
อ่า ค่ะค่ะค่ะกรมประชาสัมพันธ์
อืม
คันว่าแต่เพิ่นลำหมาเห่าอยู่ไกลๆก็ซัง
เออ
อยากฟังเพิ่นลำ
วิทยุก็บ่ดังแรงบัดนี้
ค่ะ
อืม
พอ <laughs> พอเพิ่นเพิ่นออกจากสงวนศักดิ์เพิ่นมาตั้งเป็นหมอลำเพิ่น
อืม
รู้ว่าเพิ่นตั้งบ้านก็บ่อยู่ไกลกันประมาณสามโล
ครับ
ลักมาซะแล้ว
อืม
พอไปนาก็ลักมามาลักมาขอก่อนลำเพิ่น
ย่างมาติ ย่างมารึขี่จักรยาน
<laughs> ขี่จักรยานหาลางมื้อก็หาลางมื้อลักจักรยานพี่อ้ายมา
เออ
<laughs> หาลางมื้อก็ย่างมามาขอก่อนลำเพิ่น
มา มาขอก่อนหรือมาฝากตัวเป็นศิษย์
มาขอก่อนเพิ่นซะก่อนเออขอก่อนเพิ่นเพิ่นเลยว่าคันอยากเป็นหมอลำนั่นอยากเป็นอีหลีบ่เพิ่นสิไปเว้าพ่อให้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ขอก่อนซื่อๆ อืม อืม หมายถึงแม่วี่แม่นบ่
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยไปเว้าพ่อก็เลยว่าคันหัดเป็นนั่นบ่เอาค่าโตจักบาท
ผู้พ่อ
จ้า
การันตีว่าคันแม่วี่สอนให้เนี่ย
จ้า
อืม
เลยก็เลยมาอยู่นำเพิ่น
อืม
โว้ยมาเอาฟืนเอาตองอยู่บ้านนำเพิ่นไปละเนาะ <laughs> เลี้ยงลูกซอยเพิ่นอยู่พี่ล่ะ
โดนปานใดมาอยู่นำเลา
อยู่นำปีปีหนึ่ง
ปี ปีหนึ่งนี่ทัน ทันได้ขึ้นลำไป
บ่ค่ะ
มีแต่
เออเออได้ลำอยู่ก็ออกก็ออกนำเพิ่นไป
ได้ลำอยู่ อืม อืม
บัดพอดีเพิ่นท้อง
อืม
ก็เลยได้ลำแทนเพิ่น
ได้เป็นนางเอกแทนเลา
จ้ะพอได้เป็นนางเอกแทนเพิ่นแล้วหมอลำทางขอนแก่นหมอลำคณะสามัคคี
อืม สา
ฮอดยามเกี่ยวเกี่ยวข้าว
สามัคคีรุ่งนครรึสามัคคีหยัง
ค่ะ สามัคคีรุ่งนคร
ของแม่หยังเด้อ
ของพอชัยชนะถวิลไพ
ชัยชนะ ถวิลไพร อยู่ในอยู่บ้าน
จ้ะ
บ้าน อยู่ในขอนแก่นบ้านหนองหิน
บ้านหนองหินหนองหินตำบลศิลาค่ะ
อืมไปจั่งใดแม่บัดนี้
เพิ่นมาเว้าเอายามเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าวอยู่เพิ่นให้เด็กน้อยพานำลงไปทุ่งพู้นไปเว้าเอา
เพิ่นมานำเพิ่นจากขอนแก่นมา เพิ่นมานำแม่อยู่เพี้ย
ค่ะค่ะเพิ่นมานำหาก็เลยไปลำนำเพิ่น
อืม อืม บทใดที่ไปลำ
ไปลำนำเพิ่นก็หัวลำที่แรกก็คุรูนางอ้วนเลย <laughs> แต่กี้มันท่องกลอนลำได้ไวเนาะ
เป็น นางเอกเลยแม่นบ่นี่
ค่ะไปย้อนเพิ่นก็ลำเรื่องคุรูนางอ้วนเลย
เพิ่น แสดงว่า อ่า สามัคคีรุ่งนครนี่เห็นแม่ลำติ หรือจั่งใด
ได้ยินคนซา
เขาซา
เขาซาว่ามีเด็กน้อยผู้หนึ่งลำเสียงด
อ๋อ หมายถึงว่าตอนนั้นนี่แม่อยู่กับแม่วีนี่
ีดี
คือไป ไปคณะของแม่วีแม่นบ่
ค่ะ
ไปลำไปเป็นนางเอกติ ให้แม่วี
ค่ะ ค่ะ
ค่าตัวได้หลายปานใดตอนนั้นลำทีแรก
บ่ได้ค่าตัวพ่อบ่เอาพ่อบ่ให้เอา
เพราะว่าพ่อให้ อั่น ตั้งคำมั่นสัญญาว่าคันสอนลูกเป็นสิบ่เอา
จ้ะ
อืม นี่เห็นเขาเจ้าได้เงินเจ้าของบ่ได้ บ่ บ่เมื่อยบ่ล้าติ
บ่ ก็ได้แต่เงินทิปนั่นละ
เงินทิป โอ้ บ่ได้บ่ได้อยู่ในกติกาข้อห้ามเงินทิป <laughs> บ่ได้เอาแต่ค่าตัว
เออ <laughs> เพิ่นแถมเพิ่นแถมสมภารได้เที่ยละสลึงสองสลึงไปซะแล้ว
อืม
อย่างหลายอีหลีก็ได้มื้อละยี่สิบบาท
ค่าตัวตอนนั้นปกติเขาเจ้าจ่ายกันจั่งใดอยู่ในวงช่วงแม่ แม่ลำ
สามสิบบาท
สามสิบบาท
สามสิบบาทถึงห้าสิบบาท
ถึงห้าสิบบาท อืม ก็เราก็ได้ทิปได้หยังอยู่เนาะ
ค่ะ
เอาพอมาทางพี้ปึ๊บบัดทีนี้อยู่กับสามัคคี
พ่อ พ่อไป ไปลำนำสามัคคี
อืม
เพิ่นให้ค่าตัวมื้อละร้อยยี่สิบที่แรก
คิดว่าหลายคักแม่นบ่
ป๊าดเกิดมาบ่เคยได้ลำได้เงินเนาะ
<laughs> ร้อยยี่สิบ
<laughs> อ่า
โอ้ เล่นอยู่โดนบ่ได้บ่อยู่กับสามัคคี
ได้ร้อย ไปเป็นลำนำเพิ่นโอ้ยโดน
โดน
ตั้งแต่อายุสิบห้าปีจนฮอดเกือบสามสิบ
สิบห้า เกือบสิบแปดปี สิบเจ็ด สิบแปดปีบทนางเอกตลอด
จ้ะ จ้ะ ตลอด
คนที่ลำไล่ๆเลี่ยๆกันในยุคนั้นสามัคคีรุ่งนครหรือคณะอื่นๆมีผู้ใดในแม่ที่มีชื่อมีเสียงยุคของแม่แม่ทิพวรรณเนี่ย
คณะอื่นๆ คณะอื่นๆนี่ก็มี
ยุคนั้น
มีอันนางวรรณิภานางเอกอันคณะประถมที่รุ่นเดียวกัน
วันนิภาของปฐมอ่ะไผอีกบัดนี้
ค่ะวรรณภาแล้วก็ไปละจำจำชื่ออีหลีเพิ่นบ่ได้เนาะรู้แต่ว่าเพิ่นเอิ้นแต่ชื่อเล่นเพิ่นนางแขกคณะ
อืมๆ โอ้ยายแขก
อ่า เอ่อทอรุ่งเรือง
ยายแขกอยู่บ้านหนองขี้กระมวยบ่
อยู่ทางทางภูเวียง
โอ้คนละแขกตินึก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 ว่าแขกที่อยู่กับสงวนศักดิ์
จ้ะ บ่
คนละแขกแม่นบ่อ๋อโอ้
ค่ะ บัดนี้
ชื่อแขกนี่ก็ปรากฏหูผ่านครูน้อยอยู่
อืม อืมบัดนี้ก็คณะอีกใดอีกเนาะบ่ค่อย
พระเอกนี่เด้ผู้ใดผู้ใดที่มีชื่อช่วงช่วงแม่แม่นำอยู่กับสามัคคีนี่
อ่า ก็คณะเจ้าของตั้งแต่กี้ลำลำกับไอ้อ้ายหยัง
โอ้แม่แม่อยู่สามัคคีนี่คือแม่มาออกมาตั้งคณะเองพร้อมติบัดนี้คือจั่งใด
บ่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 ไปอยู่นำเพิ่นสิบแปดสิบเก้าปี
บ่แม่นบ่ สิบแปดปีแล้วจั่งออกมาติ
จ้ะหัวหน้าตายจั่งออกมา
คันคันเลาบ่ตายบ่ได้ออกมาตั้งคณะติ
<laughs> บ่บ่
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็ดีแรงเพิ่นดีแรงเจ้าของก็ฮักเพิ่น
ครับ
เราก็ฮักเพิ่นคือพี่คืออ้ายคือชายอีหลีเพิ่นก็ฮักเราคือน้องอีหลี
พระเอกที่ลำคู่กับแม่ตอนอยู่สามัคคีคือผู้ใด
แต่กี้มันลำที่แรกเลยนี่แม่นอ้ายจรูญ
จรูญ
อรุณศิลป์
อรุณศิลป์เลาคือสิยังเลายังอยู่บ่ซุมื้อนี้
จัก
บ่ได้ข่าวได้คราวแม่นบ่
เออรู้แต่ว่าเลาอยู่ทางบ้านหนองปอ
บ้านเนาะโอ้พ่อใหญ่รุ่น
อืม
อาบ้านหนองปอ
เลาอยู่บ้านหนอ่งปอ อืม
อรุณน้อยเมืองขอนแก่นบ่
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ยังอยู่เรายังมีชีวิตอยู่นะครับผมไปพ้อเลาอยู่
อืม
แต่ว่าเลาก็ป่วยจักหน่อย
นั่นล่ะ
นะครับอรุณน้อยเมืองขอนแก่น
ก็เลาก็ เลาก็ป่วยแหน่ขัดๆเขินๆก็เลยออกจากอรุณน้อยเลาก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลาออกไปเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน
อื ม อืมๆๆ ครับ
หัวหน้าเพิ่นก็เลยเอาหัวหน้าเพิ่นก็เลยเอานายชวนชัยศรีโยจารย์
อืม
มาหัดเป็นพระเอกประพันธ์พิมลี
อืม
แล้วก็ไอ้ขวัญใจนี่นามนามสกุลสิงห์แมนดีวิเศษเพิ่นเอาขึ้นหัดขึ้นมาสามคน
อืม อยู่ในสามัคคีรุ่งนครเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็เลยได้ลำใส่ขวัญชัยโอ้บันลำใส่ชวนชัยศรีโยจารย์
ครับ
ก็อยู่หลายปี
อืมๆๆ
อยู่จนว่าอยู่จนว่าไอ้ หัวหน้าตายพู้นล่ะ
อืม พอตายปุ๊บวงก็แตกเลยบ่บัดนี้คือเพิ่นยุบลงเพิ่นเพิ่นยุบวงเลยแม่นบ่
ก็มันก็ส่ำสิแตกมันก็เป็นละสันละสาย
อืม
เพราะว่ามัน มันก็ธรรมดาแหล้วเนาะลูกเมียเพิ่นก็
ครับ บ่ บ่ บ่คือ
เลาบ่แม่น เลาบ่แม่นสายเลือดหมอลำเนาะ เลาก็มาอยู่นำผัวนำหยังซื่อซื่อ
อือ ๆ ๆ ครับ
พอหัวหน้าตายก็ การดูแลลูกน้องก็บ่คือเก่า
อืม ๆ ขวัญกำลังใจลูกน้องนี่ก็บ่นั่นคือเก่าเนาะ
ไผ ค่ะ ค่ะ เพิ่นก็เลย ซุมลูกน้องก็ว่าหะ ตั้งวงเถาะ สิไปอยู่นำเบิดซุคนว่าซั้น ไผก็ได้ ซุมนั้น
ตอนนั้นแม่แต่งงานไป
แต่งแล้วค่ะ
หมายถึงว่าแต่งงานตอน ตอนอยู่สามัคคีรุ่งนครแม่นบ่
ค่ะค่ะ
อยู่ แฟนคุณแม่นี่ก็คือคนบ้านหนองหินเลยแม่นบ่
ค่ะ
อืม
ก็เลย ผู้นั้นผู้นี้ก็ชวน ชวนออกมาตั้งวง
อืม
เอ้า เราสิเฮ็ดจั่งใดคันไปตั้งวง ก็เลยได้มา พอมาตั้งวงก็ปีแรกก็ปรากฏว่างานหลาย
ประมาณปี พ.ศ. เท่าใดแม่
สามสอง
ปี ปีสามสองที่มาตั้งเป็นคณะทิพวรรณ
ค่ะ ทิพวรรณรุ่งนคร
รุ่งนรุ่งนคร เป็นคณะของเจ้าของ
จ้ะ ค่ะ
โดยผู้เล่นนางเอกก็คือตัวแม่เอง
จ้ะ ก็ปี
พระเอกผู้ใดนำมาบ่บัดนี้ซุมยุคเก่า
ที่แรก มาเบิด
มา หมายถึงว่าจากสามัคคีรุ่งนครนี่ ยก
มา
ขโยงของเขงมา
ค่ะ
ให้แม่ตั้งคณะขึ้น มาอยู่นำกันมาเล่นนำกันถือว่าต่อเนื่องเพียงแต่ว่าเปลี่ยนค่ายซื่อๆเปลี่ยนชื่อคณะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
เอ้า เป็นจั่งใดบาด
มาอยู่ได้ปีหนึ่งสองปีก็ ปีหนึ่งนี่งานหลาย ปีที่สองก็ลอยลงแหน่
อืม
บัดนี้เมียเลาก็อยากเฮ็ดวงต่อสืบต่อไป
หมายถึงเมียเลานี่หมายถึงผู้ใด
เลา ค่ะเมีย เมียอาจารย์ชัยชนะเพิ่นก็อยากสืบต่อไปก็
โอ้หมายถึงคณะทิพวรรณหรือคณะตัวสามัคคี
คณะสามัคคี
โอ้ สา โอ้ ตอน ตอนนี้ ตอนนี้ยังอยู่สามัคคีอยู่แม่นบ่ คือเมีย
บ่อยู่ อยู่ทิพวรรณแล้ว
ทิพวรรณแล้ว
จ้ะ
แต่ว่าพุ่นนี่กลับอยากฟื้นใหม่
ผู้นั้นก็อยากเป็นใหม่ก็ขอร้องว่าให้เออ
อยากฟื้นใหม่เห็นทางนี้มีงานแล้ว
ก็ขอร้องซุมเก่าแหน่ก็แบ่งกันไป
หมายถึงว่าป้ายสองป้ายนี่ยัง ยังอยู่สามัคคีรุ่งนครกับทิพวรรณ
ค่ะ
คู่กันไปรับงานคู่กัน แต่ตัวเล่นนี่ดึงกันไปดึงกันมา
ก็บ่ถึงกับว่าขนาดได้ ได้ดึง
แบ่งกัน
เพราะว่ามันมีงานชนกัน เลาก็หาผู้ใหม่ลำ
อืม ผู้ใหม่
อ่า เลาก็หาผู้ใหม่ โตก็มาเป็นนางเอกของโต
อืม
ชวนชัยก็มาเป็นพระเอกให้
ครับ
พอที่สาม ปีที่สามที่สี่
อืม
นายขวัญจั่งมาลำอยู่นำ
หมายถึงขวัญ
ขวัญชัยมาแสนนี่
ขวัญชัยมะแสนนี่บ่
เออ
อ๋อ ชื่อนี่แม่เป็นคนตั้งให้เพิ่นเลยบ่
ก็เอาชื่อจริงนามสกุลจริงเขาเลย
อ๋อ ชื่อจริงมาจากคนจีนไปตั้งเป็นชื่อขวัญชัยมะแสน
จ้ะ
มีไผแหน่เข้ามาบัดนี้ขวัญชัยมะแสนน่ะ
อืม ขวัญชัยมาแสนนี่ก็มีนายสมภาร
สมภาร อืม
ก็มา ก็มาสมัครเป็นคอนวอยพร้อมกัน สมภาร
อืม หมาย หมายถึงว่าขวัญชัยมาตอนนั้นก็คือมาเป็นคอนวอยแม่นบ่
ค่ะ
บ่ได้เป็นหมอลำเลย
บ่
คือกันกับสมภาร
ค่ะ
อืม อ้าว ไผอีกบัดนี้
แล้วเราก็มาเป็น แล้วก็นาย นายเนานี่จักชื่ออีหลีชื่อว่าจั่งใดจำบ่ได้คือกันมันโดนแล้ว
อืมเอานายเนา นายเนานายเนา นายเนา ครับ
เออ เลยทุกเขาขึ้นนำกันเลยสามคน
อืมอืม
เขาขึ้นนำกันเลยสามคน ลำอยู่มาหลายปี
อยู่ประมาณจักปีบัดนี้ที่ช่วงที่ขวัญชัยอยู่นางเอกตอนนั้นก็คือ
แม่เป็นก่อน
แม่เป็นยุคเป็นก่อน
เออนางผู้นี่
แล้วชมพู่มาจั่งใดบัดนี้ชมพู่นี่
มานำมาหานางหาหางเครื่อง
โอ้มาหาหางเครื่อง
อืมหาหางเครื่องอืม
มาบ้าน อืม
มาหาหางเครื่องกลับมาได้บ้านนี่แต่หาหกคนพุ่นละ
อืมอืม
โอ้ยนางนี่เป็นก็เป็นหมอลำแท้ไปร้องเพลง
นาง นางชมพู่เนี่ยอืม
<laughs> มาหัดเอา
อืม
หัดเอาปีสามห้า
ครับ
สามห้าก็มาหัดหัดขึ้นพร้อมขวัญชัยนี่ละ
อืมอืมอืม
หัดพร้อมกัน
ครับ
หัดใส่กันตัวก็ว่าเฒ่าแล้วเป็นเป็นแม่
อืม
อ่านายชวนชัยก็ให้ไปเป็นพ่อ
อืมหมายถึงว่ารุ่นมีอายุนี่เปลี่ยนบทเป็นพญาเป็นหยังไปเป็นพ่อเป็นหยังไปแล้ว
อ่า จ้า จ้า
นางเอกพระเอกนี่เฮาคนรุ่นใหม่
จ้า
เป็นจั่งใดบัดยุคเฟื่องฟูบัดนี้พ่อขวัญชัยมาชมพู่มานี่
ก็ เฟื่องมันก็เฟื่องฟูอยู่สามปี
สามปี
อืม
อืม
จากหันก็ลงอีก
ลงอีก
มันสิเป็นช่วงจากหันมันมามันสิเป็นอิหยังอะปีฟองสบู่แตก
แตงสบู่แตกอ๋อครับครับครับ
งานลอยล้อลง
อืม
เขาก็มาอยู่นำจนฮอดปีสามแปดสามเก้าพุ่นละ
ก็เลย
ขวัญชัยก็เลยออกไปอยู่นำระเบียบ
ออกไป อืม
ก็เลยลอย
แม่แม่เฮ็ดวงต่อบ่บัดนี้
เฮ็ดต่อก็เฮ็ดไปมาร้องข้องแข้งไปพอสองปีนี่แหละ
อืม
สองปีปีปีสี่สิบก็เลยเศร้า
เซาเด็ดขาดเลยติบัด
เศร้าขาดเลย
อืม
จากหันมาเศร้าเลยบ่เว้าหาหมอลำอีกจักเที่ยนั่งผู้ก็ว่าขวัญออกแล้วก็บ่ไทไทบ้านเขาก็หมู่หางเครื่องหมู่หยังเขาออกมาแต่งงานเนาะ
บ่เว้าหา อืม
แม่เพิ่นก็เลยว่าอยากให้ลูกเศร้าบ่มีหมู่
ครับ
ไปผู้เดียวบ่มีหมู่อยากให้ลูกเศร้าเพิ่นก็เลยให้ลูกเพิ่นเศร้า
ครับ
จากหันมาเอาคันเศร้าแล้วเศร้าเศร้าเลยแฟนก็ว่าให้หาหางเครื่องหาหยังบ่บ่หาบ่หาไผเลยเศร้าเลย
อืม แม่ อืม เด็ดขาด
เด็ดขาดแยก
อยู่ในขอนแก่นคือเก่าบ่บัดนี้ช่วงเซาเนี่ย
อยู่ขอนแก่นคือเก่าอยู่อีกหลายปี
อืม อืม
จากปีสี่ศูนย์จนว่าสี่สิบสี่สิบแปดสี่สิบเก้า
ครับ
ห้าสิบห้าสิบสามพุ่นละไปห้าสิบสาม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ครูครูน้อยย้อนถามนิดหนึ่งว่าอ่าช่วงเราลำนี่พวกกลอนลำพวกเพลงพวกหยังพวกกลอนเต้ยนี่ในวงเราไปซื้อเพิ่นหรือว่าเราแต่งกันเอง
จัง กะก่อนลำนี่เอาของหัวหน้าเก่าครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งอืม
เจ้าของมาแต่งเองครึ่งหนึ่ง
แม่แต่งเองหรือว่าแฟนแม่
แต่งเองแต่งแม่เป็นผู้แต่งแฟนเป็นผู้ขัดเกลาให้
ขัดเกลาให้อืม
ค่ะ ค่ะแบบว่าก่อนมันบ่สัมผัสกันแน่หรือว่า
ครับ
อ่าตัวหนังสือมันบ่เรียงกันแล้วก็สิว่าคือบ่เอาตัวนี้ตัวนี้ใส่นี้
อืม อืมหนีจากขอนแก่นปีใด เพราะว่าหลายๆคนพยายามสืบถามหาเด้ ผมไปวัดหนองหินก็ไปหรือไปถามหาผู้ใดก็บ่มีผู้ใดฮู้จักว่าไปอยู่ไส
ห้าสาม <laughs> ไป
ปะเนี่ย
ไปหาสามไปอยู่นำลูกสาวไปเลี้ยงหลาน
เออ อืม
ไปหาสาม
ไปไปไปอยู่ไสตอนนั้นออกไปอยู่กรุงเทพก่อน
ไปอยู่กรุงเทพก่อน อืมอยู่กรุงเทพฮอด
อืม
หาเจ็ดหาแปดหาเจ็ด
ครับ
ลูกสาวพาลงใต้ไปอยู่นำแฟนเขา
อืม
ก็เลยไปอยู่ใต้เลย
เท่าซุมื้อนี้เลยแม่นบ่
เท่าซุมื้อนี้
จังหวัดใดที่อยู่
จังหวัดตรัง
จังหวัดตรัง
ค่ะ
อ่า ส่วนเอ่อคุณพ่อนั่นซุมื้อนี้เพิ่นไปในอีกสายหนึ่งแม่นบ่
อ๋อ
หรือจั่งใด
พอเราเราเกษียณแล้วก็ไปอยู่นำอยู่ปีหนึ่ง
อืม
เราไปอยู่นำปีหนึ่งแล้วเลยว่า อยากบวช
อืม
อยากบวชกับพาเราไปหามือบวชมือหยังใจเฮ็ดนี่ละ
อืม
เป็นผู้ ถือผ้าตรงผ้าไตรพาเราบวช
ครับ
ละ
อืม
เราบวชแล้วแล้วก็อยู่อยู่จังหวัดอยู่น้ำอยู่วัดนั่นอยู่วัดใกล้ๆบ้านอยู่อยู่น่ะค่ะอยู่สองปี
อยู่ปักใต้นั่นติ ครับ สองปี
เราเลยว่าอยู่พุ่นเพิ่นก็เจริญโพดเพิ่นหาเพิ่นมีพร้อมเบิดซุแนว
ครับ
เราก็อยากมาทำบุญทำสายบุญสายหยัง
ศรัทศรัทธามีละอยากมาสร้างมาแปลงทั้งพุทธศาสนาเนาะเพิ่นมาอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราเลยว่า เราเลยว่าคันไปอยู่ทางอีสานเฮานี่สิดี
อืม
ก็อยู่ทางใต้เพิ่นก็มีพร้อมเบิดซุแนว
ครับ
แต่เราเลยก็เลยว่าคันมาอยู่ทางอีสานนี่หาวัดใดเพิ่นบ่เจริญรุ่งเรือง
ครับ
ก็อยากสร้างอยากแปลง
อืม
พอดีมาวัดนี้เพิ่นก็ไปเราก็ไปสองวัดสามวัดอยู่เราเลยบ่มักเราเลยมักบ้านนี้
อืม มักวัดอยู่ปัจจุบันนี้
ค่ะ
คือวัดอิหยังแม่ที่ที่
วัด วัดโพชัย
วัดโพชัย
บ้านหนองไผ่ล้อม
หนองไผ่ล้อม
อำเภออาจสามารถ
อำเภออาจสามารถ
โอ้ยตำบลอาจสามารถอำเภอ
ตำบลอาจสาผมก็ยังว่าอยู่
อำเภอเมือง
นครพนมยังสิมีอาจสามารถอำเภออาจสามารถซั่นเนาะ
<laughs> เออ ตำบลอาจสามารถอำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัด
จังหวัดนครพนม
ใกล้ๆกับโรงเรียนกีฬา
ค่ะ
นครพนมเนาะ
ค่ะทางแยกโรงเรียนกีฬา
กำลังสร้างกำลังแปลงกำลังทนุบำรุงศาสนานะครับ พี่น้องค่ะที่ศรัทธาเพราะว่าล่าสุดวังกุมภาครู่น้อยก็ว่าสิไปร่วมบุญนำผ้าป่านำแม่เรากับ
ค่ะ ก็
พระอาจารย์อยู่
ก็สิได้มาอีสานนี่ก็
อืม
มาเล่าก็ว่าหาผ้าป่ามาสร้างซอยแหน่
ครับ
ละว่าเนาะ
อืม
ก็เลยได้มา
ครับ
มาแล้วแล้วก็หายามพี่ยามน้องเลยคิดพ้อบ้านนั่นแน่บ้านนี้แน่ก็มาบ้านเจ้าของบ้านเกิดเจ้าของมาเบิ่งพี่สาว
ครับ
เลยว่าโอ้ยมาไกลแล้วหลานบัดมาพอดีเลยว่าโอ้ยพาไปบ้าน อ่าน้องกรุงวันชาติเนี่ย
อืม
อ่าเขาเลยว่าอยู่บ้านใดอันอยู่ไกลบ่บ่อยู่เลยไปท้ายไปน้อยนึงเลยว่าจั่งซี้เขาเลยมาส่ง
ครับ อืม
มาส่งก็เลยว่าโอ้อยากให้ลูกน้องมีงานมีการลำอยากให้เขามีเงินมีทอง
ให้สืบสานตำนานของทิพวรรณรุ่งนคร
เออ จ้า จ้าคันมิดมันก็สิมิดไป
อืมให้กับพี่กับน้อง อืม
เจ้าของก็เศร้าแล้ว
ครับ
ตัวฉันเองนี่เศร้าแล้วเลิกแล้วไปอยู่นำลูกนำหลานเขาไปสายธรรมะแล้ว
ครับ
ก็เลยอยากให้ลูกน้องเขาไปลำ พอมีงานมีการได้เงินได้ทองเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
อืม ครับผม
เออ ก็เหลือ เหลือเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ได้กินได้ทานก็ขอเขาไปเฮ็ดผ้าป่านำ
อา
ขอครูน้อยหมู่หั้นล่ะ ไปเฮ็ดผ้าป่านำกัน <laughs> อาก็ว่าสิสร้างให้แล้วพู้นล่ะ
ครับครูน้อยก็สิร่วมกับแม่ตลอดคือเก่านั่นล่ะคันได้ข่าวได้คราวเนาะ บุญว่างหั้นครูน้อยบ่ถึงมี
ค่ะ <chuckles>
เหตุจำเป็นก็เลยบ่ได้ไปนะครับ
ค่ะ
แต่ก็อนุโมทนาไปนำ
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวก็สิครูน้อยนะครับพี่น้องครับก็ผู้ใดได้เบิ่งคลิปในช่องของครูน้อย แฟมิลี่ ตอนนี้ตอนนี้ครูน้อยอยู่กับแม่ทิพวรรณ รุ่งนครนะครับอ่าซึ่งอ่าพระอาจารย์ที่เป็นแฟนของคุณแม่เล่าเพิ่นบวชทนุบำรุงศาสนาอยู่ทางอ่านครพนมกำลังสร้างพระพุทธรูปอยู่ตอนแม่ตอนนี้นะครับก็การก่อสร้างพระประธานใหญ่
ค่ะ สร้างพระประธานใหญ่ อา
ก็ได้ประมาณจักครึ่งๆไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะปี
ไป
ปีนี้ก็ว่าสิขึ้นประมาณอกนี่ล่ะ
ประมาณอกนะครับก็ศรัทธาพี่น้องนะครับเด้อก็ฝากฝากพี่ฝากน้องจากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ประสานมาทางครูน้อยก็ได้
อาเพราะว่าสร้างฐานแล้วปีที่แล้ว
หรือทางคุณแม่ทิพวรรณแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาคุณแม่อ่าชมพู่ก็ดีแล้วก็หลายๆท่านนะครับก็ผ่านมาทางช่องครูน้อยก็สิเป็นสื่อกลางในการร่วมทำบุญทำทานเดี๋ยวก็มีข่าวมีข่าวหยังครูน้อยก็สิแจ้งเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องเนาะก็คิดว่าสิแล้วเสร็จในไวๆนี่ล่ะจากแรงศรัทธานะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ก็เลยถือว่าเป็นอานิสงส์ล่ะปกติก็คิดว่าสิพ้อแม่เลายากอยู่ก็ตั้งใจว่าสิไปในมื้อนั้นล่ะแต่ก็บุญบ่ถึงก็พอดีว่ามื้อสองมื้อเกิดอิหยังขึ้นก็บ่รู้ครับได้พ้อกับแม่แม่เลาโทรหาก็เลยได้มาเป็นอ่าปากเป็นเสียงให้ให้พี่น้องได้รู้ว่าแม่เลายังมีชีวิตอยู่อ่าคุณพ่อเลาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับดำเนินชีวิตในอีกสายธรรมะสายธรรมนะครับยังก็ยังอ่าคิดนำของสังวาสวัฒนธรรมทั้งอีสานเฮาทั้งพื้นหมอลำอยากให้อนุรักษ์ฟื้นฟูขึ้นมาและลูกศิษย์ลูกหาก็ยังสืบต่อเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ค่ะ
เอาล่ะ ปัจจุบันนี้ก็ชีวิตก็ถือว่าอยู่ดีมีสุขเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้ลำบากลำบนก็
ก็พออยู่พอกิน
พออยู่พอกินนะครับ
อา
นะครับ อันนี้คือชีวิตบั้นปลายเบื้องหน้าแม่เราก็คือหน้าตาอิ่มเอิบมีความสุขล่ะครับยิ่งมาเห็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยโอ้ยมีความสุขครูน้อยก็มีความสุขนำเล่านั่นล่ะนะครับถือว่าบุญครูน้อยหลายอีหลีเด้ที่ได้พ้อกับแม่เราปกติผู้ใดสืบหาก็บ่เห็น
ค่ะ ยี่สิบกว่าปีแต่แล้ว
นะครับ
แต่ แต่ แต่บ่ติดต่อกับไผเลย สิสามสิบพู้นล่ะไป
อืม สืบหาคักๆแน่ๆผู้ใดก็ได้บ่มีปัญญาที่สิพ้อ
อา ค่ะ ค่ะ
นะครับครูน้อยฮู้อยู่ว่าปักใต้แต่ว่าคือสิบ่มีปัญญาพ้อแม่เราดอก <laughs> นะครับแต่ก็ถือว่าแม่ให้เกียรติหลายๆกับครูน้อยนะครับทั้งช่องครูน้อยก็ขอบคุณแม่หลายๆเด้อแม่เด้อที่ให้
ค่ะก็สิบุญ บุญฮอดบุญถึงกันเนาะค่ะเนาะ
ให้ให้ให้เกียรติให้โอกาสกับช่องครูน้อย
ค่ะ อืม
แฟมิลี่ ในการที่จะ
อืม
อ่าเผยแพร่ในสิ่งนี้เนาะ
อืม ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแหละเด้คันว่าเป็นหมอลำนี่มันก็ต้องมีลำตัวเนาะ
<chuckles>
ยี่สิบปีก็สิจื้อได้จักหน่อยบ่
จำ จำได้บ่บุเกือบ สามสิบ ปีแล้วเนาะ <chuckles> ลืมเบิดแล้วล่ะกลอนลำก็ดาย <chuckles>
อืม ก่อนเปิดตรงเปิดโตจังซี่ก็สิบ่จื้อได้แน่บ่นางองนางเอกเฮาแหม
<laughs> จื่อได้บ่น้อบัดนี้เนาะ
เอาจักหน่อยเนาะแม่เนาะ
อา
นะครับ พี่น้องครับให้สิให้พี่น้องฟังมาสังวาสนางเอกเก่าแต่สมัยเมื่อสี่สิบปีได้อยู่เนาะ
แม่น
สี่สิบปีขึ้นหลังยุคนั้นนะครับยุคสามัคคีรุ่งนครและทิพวรรณรุ่งนครเนี่ยครับว่าสังวาสเสียงเสียงเล่านะถ้าถ้าครูน้อยฟังนะครับในในในเทปเก่าๆที่ลงใน YouTube ครูน้อยว่าบ่ต่างจากเสียงแม่วีเลย ใกล้เคียงกันขนาดเลยแม่วี่ปัตตาจลาของสงวนศักดิ์ลุงเสน่ห์เอาสิให้ลองฟังเสียงแม่แล้วเบิ่งนะครับเชิญรับฟังได้ครับ
แฟนผู้ฟังตีวงล้อมหยับเข้ามาจำไว้เนี่ย ทิพวรรณลุงนครขอปากพ่อปากแม่ตีต่างเป็นลูกเต้าไปบ้านซอยงาม ทั้งหน้ากอประวานเคยผ่านตั้งหลายปีเขตของสารของบ่อนบ่อนเคยไปพอ ถ้ากระบือกระดีล้นขอกินบักพร้าวอ่อนทั้งบ้านฝ่ายดินซอเคยเอาแซงบักมากตอนเดียวนี่มาสร้างลืม ลูกหลานยังปลาปลื้มจดจำใส่ในหัวใจบ้านนาโพนาแพงไฟผู้ไทยส่งทุน ที่พระวันบุญน้อยอยากไปเห็นอีกจากเทียทางใต้หรือทางเหนือขอกราบข้าละวานอ้อมหมดเท่าทั่วแดน ทั้งบ้านเฮาไปพี่มักชอบติดใจยังบ่ทันลืมหลงเหตุการณ์นั้นซา ถึงเวลาสมัยนี้ขอแก้ตัวอีกที่ไม่มาเอาไปรับใจร้องซ้ำอีกเทือสอง เฝ้าไปหลายบ่ถูกต้องยานเพิ่นนายว่าลำโดน ตำแหน่งตัวสมมุติทอดถึงฉันแล้ว
เสียงนางเอกก็คือนางเอกคือเก่าล่ะแม่
ลืมก่อนลำนี่
เอาแล้วแล้วที่นี่ก่อนที่เฮาเรียนเป็นตัวนางเอกแม่พอจื้อได้จักก่อนบ่ ก่อน
มัน
เอาเอาจักน้อยๆก็ได้
ฮะ
ลำเรื่องใดตอนลำนี่คุณรู้นางอวดติ
ลูนางอัว ขวดล่าไปถูกว่าตา
โอ้โอ้ก่อนลาไปผูกคอตายผมก็อ๋อยามแม่ทั้งบนบ่ว่าขอก่อนก่อนที่นางวัวลาไปผูกคอตายพะนะ โอ้มันเป็นโศกโศกโศกติ เอาแต่พอสมควรเนาะแม่เนาะโอ้ยท่านผู้ชมข่อยคืออยากฟังได้บัดนี้เอา เอาลองเบิ่งในเรื่อง <coughs> นางวัวไปผูกคอตาย
ว่าอ่อนหน่อยสิไปผูกคอตายบ่ได้กลับกูรู้บ่อยู่ยืนนำบ้าน หนีสงสารให้มันมุมไปสวรรค์ลาโลกครบหนึ่งแล้วพะนางน้องสิลาวไหล ลูกบ่ลืมมันดาเอาคุณคะนิ่งไว้ อย่ามีป่าปังหายนางนี้ไปบ่ได้สั่งนางขอลดสมยันให้มันสิ้นสวงกรรม แล้วเท่านี้ชาติไม่จังเห็นกัน แม่เอ้ ย ว่าสิแหมพลอยพัดจากไปบ่มีมือ ห้ามเห็นหน้าลาปางห่างเป้าอย่าได้หมองมนเศร้าน้ำน้องผู้ตาย ลาทั้งเตียงมือซ้อนเสื้อลายมวนเทิง เปิงที่นางเคยเล่นเอ็นกายผู้ป้อนเสาผักยังหายห่อนอยู่เย็น เทื่อนี้เป็นปังหายศิลาไปตามชาติวาสนาน้องหน่อยบ่พอยได้ห่วมกัน คือจังดินสีห่างฟ้า ฝูงเมฆศิลาฝนวิชัยยนต์หลังสูงหุงเงืองหอกวง สีเหลืองเหลื่อมมณีโชแสนคาลาได้ยอดสฟ้าวิมานแก้วแซวดาว ผ้ามานกังลัวหลากหลายสีมาอยู่ลียุงเยวมอมพะนางเคยเลี้ยง เจ้าเคยล้ำเพลเล่นชูหางขยับปีกย้ามือว่าโศกเศร้าเหงาห่วงอยู่สบาย เที่ยนี้เป็นปังหายศิลาไปตามศาสตร์วาสนาน้องน้อย สิคอยมือห่างบ่เห็น ห่างบ่เห็นกำเอ่ยเวนเวน ลูกลาแล้ว
โอ้ยคนชิงลูก
<laughs> ลืมแนวบ่ลืมแนวกันเลยเนาะ
คนชิงลูกนี่แม่ โอ้ยผมนึกผมนึกพ่อเสียงอืดเสียงอืดไม่วี่เลยอื้อนี่ เขาเอิ้นเสียงอืดเนาะ
เสียงอืดนกคุมอืดเพิ่นว่าตะกี้
เออ นกคุมอืดเสียงต้นตำรับเสียงอืดนี่ก็คือแม่วี่เด้
จ้า
นะครับโอ้แม่เอ้ยดีใจหลาย ได้ฟัง ที่ว่าไงก็แม่ไม่หน่อย
อ่า
โอ้ยฝึกซ้อมอยู่กับหันเนาะ อ้าวมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ก็สิค้างอยู่กับชมพู่แม่นบ่
ค่ะ
ชมพู่ ชมพู่นี่อันมานี่จะเข้าในลูก มานี่จะเข้าในดูในดูเดี๋ยวดูในดูในดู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 เอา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 นั่ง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 กับคุณแม่เราเดี๋ยวคุณหน่อยสิ
อิหยังค่ะพ่อครูเป็นหยังค่ะ
นั่งเลยครับนั่งเลย นั่งนั่งเลยครับ
เฮ้ยอาจารย์
ชมพู่อยากให้ชมพู่ ก้าวอย่างกับแม่ทิพวรรณสักหน่อยในฐานะที่ว่ามื้อนี้ให้เกียรติกับครูหน่อยในการที่ได้มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนะครับเอามีหยังที่เว้าถึงคุณแม่ผ่านสื่อตรงนี้
มีหยังสิเว้าติโอ้
อืม
ยก็
กับครูบาอาจารย์
ชมพู่นี่ ขอบพระคุณหลายๆทุกอย่างซุแนวที่ให้อนาคตที่ให้
อืม
กลอนลำทำมาหากิน
ครับ
นะคะ เพราะว่าได้เอาไปใช้ อ่า เลี้ยงชีพ
อืม
นะคะ มื้อนี้ก็ดีใจหลายบ่คิดว่าอาจารย์แม่ทิพวรรณนี่เพิ่นสิมา
มันสิมาหาฮอดบ้านฮอดเรือน
นะคะดีใจแรงแล้วก็มันเหมือนกับเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ
อืม
ก็ ก็คือเว้าบ่ออก เพราะว่ารอมาเป็นเกือบยี่สิบปีคันว่าสามสิบปีก็คือเจ้าของสิเฒ่าแรง <laughs> คือเจ้าของสิเฒ่าแรงนะ <laughs> ก็เลยโอ๊ย สุดยอดของบรมครูบรมอาจารย์เลย หนูก็บ่มีอิหยังเนาะค่ะสิตอบแทนดอก มีแต่อาจารย์ให้ตลอด อาจารย์ก็คืออาจารย์ค่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครูน้อยก็ถือว่า
ตั้ง
ที่
ขนคิงลูกเด้
ตั้งใจ
ค่ะ
ชมพู่ครูน้อยก็ถือว่าเป็นเกียรติเป็นนั่นกับคุณแม่เราติดต่อหาได้มาเฮ็ดคลิปเป็นหยังไงเด้เ
<laughs> ตั้งใจ ทำมาหากินลำไป
ค่ะ
ป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ดี
อั่นหนูก็บ่คิดว่า อั่น เอ๊ พ่อครูก็มา คือจั่งมาตรงกันคักแท้ มันเป็นมื้ออิหยังซั้นเดะหนูว่า
เออเออ
คือดีคักแท้ซั้นดอก
<laughs> ครับ
จังว่ามาอยู่บ้านน่าอยู่บ้านชมพู่ก็คิดพ้อโอ้เฮ็ดจั่งใดน้อเขาจั่งสิได้หาอยู่หากินตลอดไปน้อ
มา
อืมคือน้ำลูกศิษย์อยู่
ค่ะ
ว่าซั่น
คือเก่า
เป็นนำลูกศิษย์
เออ เลยว่าโอ้ยอ้ายนี่ก็ลำเสียงดีอยู่นะ
อืม
ไอ้พานนี่
อืม
จับมาใส่ชมพู่ซะเป็นหยังน้อว่า
คือนำลูกศิษย์อยากให้หาอยู่
อืม
เออ
หากินอีก
ไอ้ขวัญเลาก็เสียงดีแล้วเคยเลยเคยไปนำคณะใหญ่ๆแล้วก็หาเลาเสียงดีเป็นหาเออ
อืม มันอยู่คนละโซนเนาะ
ไอ้ขวัญเลาก็อั่น
หาเลาไปโซนหนึ่งบัดนี้
มีช่อง YouTube ส่วนตัวเลาแล้วก็เลาก็ไป
ซุม ซุมนี้ผัดหาบ่ทันได้คล่องปานใดก็เลยว่าเออเอิ้นเด็กน้อยซุมนี้มา
ครับ
นี่หากันก่อนนะถามหาให้ครูน้อยลง YouTube ให้หาเลามีงานมีการหานั่นหานี่หามีเงินมีทองได้ไปช่วยหลวงพ่อสร้าง
เออ
พระซั้นดอกก็ใจสิมัน
ครับ
ว้าย
นำก็ได้
กับแม่ถือว่าแม่เรามาฝากลูกศิษย์สองคนนะพี่น้องสิจ้างการจ้างงาน
แม่นอีหลีล่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
ชมพู่กับ ไอ้
แม่ทิพวรรณ
แม่ที่ว่าแม่ที่วัน
กับสมภาร
กับสมภาร
สมภาร ไอ้
สม
นะครับ
พาน
ภาร
พี่น้องสีกทั้งละแวกทั้งประไทยทั้งอ่าพุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์ทั้งหนองสองห้องทั้งเมืองพ้นนะครับถ้ามีงานการเล็กๆน้อยๆก็ติดต่อไปเสียบไปงานได้นะครับของชมพู่มาที่เบอร์อ่า
ค่ะ ศูนย์แปดสี
ศูนย์แปดส่ี่
แปดสามหก สามเก้าเจ็ดสี่ค่ะ
แปดสามหก สามเก้าเจ็ดสี่ครับ หรือ
หรือว่าสิติดต่อไปทาง
ติดต่อมาทางครู่หน่อยก็ได้ครู่หน่อยสิประสานงาน
ค่ะคุณหน่อย
บ่หักเปอร์เซ็นต์จักบาทครับนะครับ
<laughs> ใจดีคักเด้คุณหน่อย
ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับ คุณแม่ที่ประวันหลาย ๆ นะครับ และก็ถือโอกาสลาพี่ลาน้อง
จ้ะ
เจอกันคลิปคลิปต่อไปนะครับ ขอให้พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนที่เบิ่งคลิปในช่องครูน้อยแฟมิลี่นะครับอย่าเก็บอย่าจนลำลำรวยๆนะครับ
ค่ะ
อยู่ดีมีสุขตลอดไปนะครับ สาธุสวัสดีครับลำลำรวยถูกเบอร์ได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ